ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สารจากสวนวันนี้ จะขอนำกิจกรรมบางกิจกรรมจากงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวจังหวัดยโสธร ถือว่าเป็นกิจกรรมเก็บตก จากการ แข่งขันกาพย์เซิ้งบั้งไฟ ที่ ศาลาอเนกประสงค์เทศบาลเมืองยโสธร นะครับซึ่งท่านได้จัดกิจกรรมแข่งขันไปเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา แล้วก็ได้นำฝากท่านไปเป็นบางคณะแล้วนะครับ ทีนี้ยังมีอีกหลายคณะที่ยังไม่ได้เรียนฝากท่านที่เคารพ เพราะฉะนั้น จะนำคณะ ต่างๆที่ได้บันทึกภาพไว้เอามาฝากท่านต่อไปนะครับ แต่ขอเรียนว่าแต่ละคณะนั้น ไม่ได้บันทึกอย่างละเอียด ทุกขั้นทุกตอนนะครับ แล้วก็ไม่ได้บันทึก ทุกคณะด้วยนะครับเพราะฉะนั้น คณะไหนที่ได้บันทึกไว้ ก็จะถือเป็นการเก็บตกในคณะเหล่านั้นเอามาฝากท่านนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะนำฝากท่าน ต่อเนื่องกันไปสามคณะ แต่ละคณะก็เป็นเพียงบางช่วงบางตอน ขอเชิญท่านที่เคารพติดตามรับชมรับฟังได้ในโอกาสนี้ขอบคุณมากครับ
หลายอย่าง มีแต่ตั้งแก่ประเพณี แต่ตั้งแก่ประเพณี แนวได้ดี ร่วมกันสรรสร้าง แนวได้ดี ร่วมกัน ทำเป็นตามฮีตสิบสอง พื้นที่ คือการพัฒนา เป็นเวลา เนิ่นนานสืบต่อ เป็นเวลาเนิ่นนานสืบต่อ ล้วนแต่ก็พัฒนาชุมชน ล้วนแต่ก็พัฒนาชุมชน บ่ อับจนขยันทำก้าวหน้า บ่ อับจนขยันทำก้าว
และเสียงบ่ดีไปให้ผู้มารำลองเดียว อย่าปากแซวเป่าห้องบาเสียงร้องบ่หวนหู พ่อเอ๋ยพ่อแม่เอ๋ยแม่หลานขอบอกให้หูบ่เคยผ่านในสนาม ล ขึ้นมายืนอยู่เวทีไว้สันเซนน้อยเอยา และสาธุสาธุเด้อคุณพระพุทธขอให้มาเลื่อมงาม คุณพระธรรมขอให้นำมาช่วยพระสงฆ์ความเก่ากะมอง ยามผู้กาแอวลองฉลองให้ เพิ่นฟัง ราคาจะนำเบาเรื่องยักยั้งใจบาคาโอ องค์ธรรมโมให้ซอยอยู่โอ้ยสู้ข้าผู้บาก่อนอ่อนซ้อน เดีย โอ้เฮา เฮาเฮา โอมพุทโธกานะโมเป็นเขา
โอมพุทโธ นะโมเป็นเขา
หลานสิเว้าเรื่องเก่าเป็นไป
หลานสิเว้าเรื่องเก่าเป็นไป
บุญบังไฟกันที่แต่เก่า
บุญบังไฟประเพณีแก่เก่า
ตั้งแต่แม่เฮ็ดต่อกันมา
ตั้งแต่กี้ต่อกันมา
หอดยำหากะไว้วอดแทนไทย
หอดยามนากะไว้วอนแทนไทย
ขอเพิ่นให้ฝนฟ้าพอเพียง
ขอเพิ่นให้ฝนฟ้าพอเพียง
วอนเป็นเสียงกระทับเนียงลำสื่อ
วอนเป็นเสียงละสำเนียงลำเซิง
ตุ่มเปิดเปิงฟังหาเสียงกลอง
ตุ่มเปิดเปิงพังหาเสียงกลอง
เข้าทำน้องการเล่นแอวเล่นไหล
เข้าทำน้องละเล่นแอวเล่นลาย
น้อยและใหญ่มาเสิร์ฟซอยกัน
น้อยและใหญ่มาเซิงซอยกัน
ขอลำพันเรื่องสำคัญก่อนเก่า
ขอลำพันเรื่องสำคัญก่อนเก่า
คอยที่เบาเรื่องเก่าสายมูล
คอยสิเว้าเรื่องเก่าสายมูล
ลูกคำพูด เสียงไว
ลูกกำพูนฝากชื่อเสียงไว้
กะเบี้ย ได้ให้เห็ดป้าเฮากิน
ที่ได้ให้เห็ดป้าเฮากิน
ฝนตกหลายหอบบุญ
ฝนตกรินลายดินห
องกรุด พระธาตุคุณมีค่าหลายหลาย พระธาตุคุณมีค่าหลายหลาย ท่านหญิงชายก็ไปมาบอกขาด ท่านหญิงชายก็ไปมาบอกขาด วัด ป่าวัดศาสตร์มีอยู่หอใจ ป่าวัดศาสตร์มีอยู่หอใจ อยู่ทางใดก็ได้มาส่งสื่อ ใช้กันมาส่งสื่อ อยู่หม้องอื่นได้มาชมกัน อยู่หม้องอื่นได้มาพบกัน สำคัญแค่สุขสันต์วันนี้ มื้อสำคัญและสุขสันต์วันนี้ เชิญน้องพี่ซอยเสียหลายหลาย เชิญน้องพี่ซอยเสียหลายหลาย เป็นแรงใจให้ลูกหลานโดยแท้ เป็นแรงใจและลูกหลานโดยแท้ เบิ่งให้แน่ห้อยยิ้มหวานหวาน เบิ่งให้แน่ห้อยยิ้มหวานหวาน พวกลูกหลานสิขอลาลงก่อน พวกลูกหลานสิขอลาลงก่อน โยบันบอลาก่อนกรรมการ โยบันบอลาก่อนกรรมการ ขอสำคัญขอรางวัลที่หนึ่ง ขอสำคัญขอรางวัลที่หนึ่ง ขอสำคัญขอรางวัลที่หนึ่ง
จริยธรรมของเกษตรอินทรีย์ พี่น้องเอ๋ยไผบาเมืองยโสแรงที่จูงแขนออกมาเบิง น้ำซี่ไหลอยู่จนจนมันที่แรงบนจังไหนณเวลาต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับชมการแสดงกาบเสริงบั้งไฟ ของคณะรวมใจไทยกุดชุม
โอ ละนอ โอละนอ
โอละนอ โอละนอ
โอ ละนอใส่พ่อพี่น้อง
โอละนอไทยพ่อ
ฟ้า ห้องออกไม่ดังใจ
ฟ้า ห้องออกไม่ดังใจ
ฟ้า ห้องออกไม่เดือนหก
ฟ้า ห้องออกไม่เดือน
ฝนบ่ตกเอาบุญบังไฟใหญ่
ฝนบ่ตกเอาบุญบั้งไฟใหญ่
หยุดไปซ้ายถวยพระยาแทน
จุดไปใส่ ถวยพระยาแทน
ไป หอดแดนเธอบนเหนือเมฆ
ไปหอดแดนทั้งบนเหนือเมฆ
ให้เพิ่นได้เศษก่อนเมฆลังเป็นฝน
ให้เพิ่นได้เสกก้อนเมฆละเป็นฝน
ได้บันดลลงมาเป็นน้ำ
ได้บันดลลงมาเป็นน้ำ
ไหล เป็นน้ำเป็นเส้นลงมา
ไหล เป็นน้ำเป็นเส้นลงมา
พวกชาวนา ยินดีสมซื่น
พวกชาวนายินดีสม
มีหอดบังไฟมือนถวยพระยาแดง ให้ถอยห่างทางไกล
ผู้สูงได้ถอยห่างทางไกล
อย่าสิไปลวนลามพวกฟอน
อย่าที่ไปล้วนลามพวกฟอน
ตุ้มเปิดเปิงมันของเซิงบ้านใจ
เปิดเปิด
สิเอาไป แข่งกันหรือบ่
อยากจะหาไม่ต่อมาทำทางดู
สูงกว่าผู้เลยไปเหนือเมฆ
สูงก็ผู้เลยไปเหนือ
ข้าพระเอกเคยแต่งเคยเส
ข้าพระเอกเคยแต่งเคยเส
อยากแต่ดังเข่งเข่งปากมาเสียงจะรวด เอาขึ้นไปอวดโลกาอังคาร
เอาขึ้นไปอวดโลกาอังคาร
พวกลูกหลานศิลาลงโก วย
ลูกหลานศิลาลง วย